สวัสดีค่ะพี่ติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตาลค่ะ
ค่ะวันนี้ช่วง iHost Talk ของเรานะคะพี่ติ๊กมีข่าวดีให้กับน้องๆนะคะที่อยากไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทนะคะที่อเมริกาทางด้าน Entertainment Business นะคะ แล้วมีทุนการศึกษาให้ด้วยเดี๋ยวพี่ติ๊กให้พี่ตาลให้รายละเอียดค่ะ
ค่ะสำหรับทุนการศึกษานะคะสำหรับน้องๆที่อยากไปเรียนด้านนี้นะคะมหาวิทยาลัย Full Sail University รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแจกทุนการศึกษาให้กับน้องๆเนี่ยในระดับปริญญาตรีถึง 20,000 เหรียญและปริญญาโท
ค่ะ
10,000 เหรียญค่ะ
อืมค่ะ
โดยที่มีแจกในสาขาวิชาดังต่อไปนี้นะคะเราจะขึ้นให้ดูค่ะ มหาวิทยาลัย Full Sail นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้านธุรกิจ entertainment นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำเกมทำหนังทำเพลง
ค่ะ
นะคะแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางนะคะที่น้องๆเนี่ยจะมาเรียนตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะคะโดยที่น้องๆไม่ต้องมีการเรียนวิชาพื้นฐานหรือว่าอะไรเลยจะทำให้โปรแกรมของมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
Full Sail เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเรียนแบบประหยัดเวลาโดยที่ปริญญาตรีเนี่ยน้องๆจะเรียนเพียงแค่ 29 เดือนเท่านั้น
ค่ะ
และปริญญาโทเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นค่ะ
อืมถ้ากับปริญญาตรีนี่อยู่ประมาณ2 ปีนิดๆเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งบ้านเราเรียน4 ปี
ใช่ค่ะ
นะคะปริญญาโทบ้านเราเรียน2 ปีของเขาก็เหลือแค่ปีเดียว
ใช่ค่ะแต่โปรแกรมนี้ใช่ค่ะโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ให้
อ๋อประหยัดเวลาไปเยอะเนาะ
scholarship เพราะว่าเป็นปี2020 นะคะ
ค่ะ
มีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นนะคะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมองเห็นว่าน้องหลายคนอาจจะไม่สามารถเดินทางไปเรียนได้โปรแกรมทุนการศึกษาเป็นโปรแกรมสำหรับน้องๆที่เรียนคอร์สแบบออนไลน์นะคะซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถที่เรียนจากในประเทศไทยได้เลยนะคะไม่ต้องบินไปเรียนที่นู่นแล้วก็ได้ปริญญาจาก ทางมหาวิทยาลัย Full Sail
แล้วคุณสมบัติของน้องๆที่อยากจะเรียนนะคะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะต้องมีพื้นฐานอะไรไหม
คุณสมบัตินะคะนอกจากจบ ปริญญาตรีเนี่ยก็คือต้องจบม.6 ขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วก็ ปริญญาโทก็คือจบปริญญาตรีสาขาอะไรก็ได้
อือฮึ
นอกจากคุณวุฒิทางการศึกษาแล้วเนี่ยก็คือว่ามีใจค่ะน้องๆเนี่ยต้องมีใจอยากจะทำงานทางสายบันเทิงนะคะอยากจะทำเกมอยากจะทำสื่ออยากจะทำงานด้านนี้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานอะไรมาเลยค่ะเพราะที่ Full Sail เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจเป็นแบบว่า สอนให้น้องๆเนี่ยทำได้ตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ แม้ว่าจะวาดรูปไม่เป็นนะคะ
อืม
น้องๆก็สามารถที่จะเป็นนักสร้างเกมอันดับหนึ่งของโลกได้ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าน้องๆสนใจนี่ติดต่อเรายังไงคะพี่ตาล
ค่ะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะ เพิ่มขึ้นติดต่อได้ทาง Inbox ใน Facebook Fanpage iHost Thailand ได้ หรือว่าจะ Line ID iHost Thailand นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แต่โปรแกรมนี้นะคะอย่างที่บอก Scholarship สำหรับน้องๆที่สมัครเข้าเรียนในปีนี้เท่านั้นค่ะ
อ๋อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ